悲しみに閉ざされて泣くだけの君じゃない熱い胸きっと未来を。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับคลิปนี้นะฮะเราจะมาแกะกล่องแล้วก็ประกอบนะฮะพลาสติก model kit ของเรนโงคุเคียวจูโร่จากซีรีส์ดาบพิฆาตอสูรกันนั่นเองนะฮะซึ่งเมื่อนานมาแล้วเนี่ยผมเคยประกอบตัวของทันจิโร่ไปแล้วนะฮะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะฮะทั้งประกอบแล้วก็รีวิวเลยนะฮะแบ่งเป็นสองคลิปด้วยกันนะฮะรอบนี้เนี่ยเพิ่งออกมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะฮะกับเรนโงคุเคียวจูโร่นะฮะตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเขาจะออกพวกแก๊งของทันจิโร่นะฮะอินโนสุเกะเซนิสึเนซึโกะมาครบๆสี่คนก่อนใช่ไหมที่ไหนได้ไม่ใช่นะฮะดันงอกเรนโงคุมาเฉยเลยนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะหน้ากล่องนะฮะก็จะมีตัวของตัวโมเดลนะฮะตอนประกอบเสร็จแล้วยืนโชว์ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมีภาพนะฮะเป็นภาพของเคียวจูโร่นะฮะยืนอยู่ตรงนี้นะฮะนี่เป็นภาพแบบลายการ์ตูนนะฮะเส้นเส้นลายเส้นการ์ตูนนะนี่เดี๋ยวเรามาดูข้างๆกล่องกันนะฮะนี่ก็จะมีรายละเอียดนะฮะว่าให้ตัดประกอบประกอบเสร็จแล้วจะมาเป็นแบบนี้นะฮะเห็นให้เห็นด้านข้างด้านหลังด้านหน้านะฮะซูมไม่เห็นหน้าเห็นดาบเห็นเท้านะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ราคานะฮะป้ายราคาแล้วก็ตัวรายละเอียดชื่ออะไรต่างๆของเขานะฮะนี่แล้วก็นี่ทันจิโร่ที่ผมประกอบไปนะฮะเป็นตัวนี้เลยนะฮะโอ้เรนโงคุนี่สูงกว่าทันจิโร่อีกฮะเพราะว่าเขายืนนะฮะมันก็เลยสูงกว่าทันจิโร่นี่ย่อเข่านะฮะก็เลยตัวเตี้ยหน่อย <laughs> นะฮะนี่แล้วก็รายละเอียดนะฮะฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะหลังกล่องก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะมาเรามาเปิดดูดีกว่านะฮะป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 ะเปิดขึ้นมาชึบขอดูของข้างในหน่อยสิมีคู่มือการประกอบมาให้หนึ่งแผ่นหนึ่งใบนะฮะขี้ออกมามันก็จะใหญ่ประมาณนี้นะฮะเป็นสี่หน้าด้วยกันนะถ้ารวมหน้าหลังก็แปดหน้านะก็ดูจากขั้นตอนแล้วก็ไม่น่ายุ่งยากอะไรนะมาดูชิ้นส่วนหน่อยโอ้โหผ้าคลุมมาเป็นแผ่นอย่างนี้เลยเหรอโอเคมาเป็นแผ่นอย่างนี้เลยว่ะโอ้โหไม่เหมือนทันจิโร่นะทันจิโร่ผ้าคลุมเนี่ยมันจะแยกมันเป็นส่วนๆนะฮะเออแต่แต่เรนโงคุเนี่ยโอ้โหมาเป็นแผ่นเป็นแผงเลยอ่ะโอ้เป็นผ้าคลุมทั้งดุ้นมาเลยอ่ะ <laughs> โอ้โหอลังการจัดๆนะฮะมาดูของข้างในกันว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะนี่อันนี้ผ้าคลุมหนึ่งถุงนะฮะอันนี้ถุงที่สองถุงที่สามนะฮะถุงที่สี่ถุงที่ห้าโหตอนนี้เป็นส่วนลำตัวนะฮะแล้วก็ถุงที่หกเป็นส่วนของใบหน้านะฮะแล้วก็ถุงที่เจ็ดนี่เขาแปะมาอย่างนี้เลยเป็นน่าจะดาบนะ นี่โอ้โหเป็นดาบยาวมาอย่างนี้เลยฮะ นี่เป็นมีเจ็ดถุงด้วยกันนะฮะทั้งหมดถ้ารวมดาบด้วยเนี่ย โอ้โหอลังการจัดๆเลยเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันมีกี่แผงกันบ้างฮะถ้านับอันนี้เป็นแผงนะก็อันนี้หนึ่งอันนี้สองนะถ้านับด้วยนะอันนี้แผ่นสีน้ำตาลสามสีเทาสี่ สีเนื้อห้าสติกเกอร์ถ้านับเป็นแผงก็คือหกนะหกแล้วหกแล้ว อันนี้ก็เจ็ดแปดเก้าสิบนะอันนี้เรานับเป็นแผงไปด้วยเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันแยกมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะฮะอันนี้สีแดงสิบเอ็ดสีขาวสิบสอง อันนี้สีเหลืองสิบสามสีออกเอ่อทองแดงทองแดงนะฮะสิบสี่แล้วก็ตัวผ้าคลุมสิบห้าโอ้โห แผงเยอะเหมือนกันนั่นเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขอแกะชิ้นส่วนแกะแผงออกมาก่อนแล้วก็เราไปเริ่มประกอบกันเลยดีกว่านะฮะไปกันเลย